ศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย
ตรวจสอบผลกระทบของประชาชนรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพิ่มเติมเนี่ย สิ่งที่ตามมาเขาเรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์รุกทางยุทธวิธีก็ต้องไปสร้างความทำความเข้าใจนะครับกับประชาชนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพื่อสร้างชนะแต่ต้นเหตุของมัน คือเรื่องของแหล่งพลังงานในบล็อกที่สามซึ่งอยู่ในอ่าวไทยส่วนในบล็อกที่ห้าปัจจุบันนี้ซึ่งแหล่งน้ำมันเนี่ยมันจะมีหมู่เกาะสแปรตลีย์นะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ที่สหรัฐเข้าไปแย่งณปัจจุบันเนี่ยหางของมันก็หมู่เกาะที่สามในบล็อกที่สามในบล็อกที่สามก็มีหางออกมาเป็นบล็อกที่ห้าซึ่งไอ้บล็อกที่ห้าเนี่ย ฝรั่งเศสนะครับได้รับสัมปทานจากเขมรหรือกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับและก็อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าอ่าวไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องจะนะจะนะ นะครับซึ่งคราวนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีขนนักการทหารที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเดินทางไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับและตอนนี้ปรากฏว่าภาคใต้กลับมาร้อนระอุอีกรอบการก่อการร้ายกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลอง และบาร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ เดียวกัน ดวงดาวยังประกายทอแสง จะรันแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล ผูกใจเรารวมประสาน ศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย
ทราบว่าเดินทางกลับแล้วในขณะนี้นะครับโดยรัฐบาลเขาจัดรถส่ง กลับพื้นที่นะครับโดยสวัสดิภาพนะกำลังเดินทางอยู่ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณชาวจะนะด้วย นะทางกลุ่มเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะยังไงก็ต้องเป็นคนไทยนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วโปร่งใส นะครับตามหลักของข้อกฎหมายทุกประการโอเคนะ
ให้รู้ว่านายกมาวันนี้ด้วยความคิดถึง นะคิดถึงจังหู โอเคจ้ะ
ดินผืนใหญ่มิใช่ ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
แต่ครั้งงานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
ตอนนี้ม็อบจะนะนะฮะเดินทางกลับเรียบร้อยหลังจากที่มีมติคณะรัฐมนตรี นะครับบอกว่าจะทำการพิจารณาและทบทวนเรื่องของโครงการจะนะแต่ยืนยันจะไม่มีการยกเลิกดังมาตรการดังกล่าว แต่จะมีการเปิดเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นให้มากขึ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เดินทางไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็บอกว่าปัญหาภาคใต้สถานการณ์โดยภาพรวมนั้นดีขึ้น นะครับปัญหาการก่อการร้ายนั้นน้อยลง นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเริ่มเห็นได้ชัดว่ามีการแทรกแซงนะครับมาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะฝั่งอินโดนีเซียและมาเลเซียซึ่งจนถึงขณะนี้นักการทหารของไทยยังไม่สามารถระบุได้นะครับทำไมมาเลเซียและก็อินโดนีเซียเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในจนเข้ามาเกี่ยวข้องกับม็อบจะนะและพรรคการเมือง นะครับและก็นักการเมืองที่อยู่ในประเทศไทย ในเชิงงานสังเคราะห์ม็อบจะนะ จบหรือยังยังไม่จบ ยกเลิกได้ไหมยกเลิกไม่ได้ทำไมยกเลิกไม่ได้เพราะเป็นยุทธวิธีในการสร้างความเจริญให้กับพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตม็อบจะนะเคลื่อนจะมีกลุ่มองค์กรที่เรียกว่า บี อาร์ เอ็น ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าวกลุ่มขบวนการดังกล่าวก็มีการออกแถลงการณ์ให้จับตามองว่าบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุที่พลเอกประยุทธ์ไปเนี่ยอาจจะมีการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้นก็ใช้วิธีการข่มขู่ทางโซเชียลมีเดีย ข้อมูลเหล่านี้การโพสต์ข้อความเหล่านี้มาจากอินโดนีเซียและมาเลเซียกลุ่มขบวนการ บี อาร์ เอ็น เป็นกลุ่มขบวนการหัวรุนแรงที่รับการสนับสนุนจากอย่างน้อยสองประเทศ ไม่ว่า <coughs> จะเป็นมาเลอินโดแล้วก็อังกฤษนะครับเป็นกองกำลังก่อการร้ายนะครับหลักเหล่านี้ เรียกว่าหลักที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองหลังจากที่อังกฤษหลังจากที่ฝรั่งเศสถอยทางยุทธศาสตร์แล้วก็รุกทางยุทธวิธี ฝรั่งเศสใช้วิธีการลุกทางยุทธวิธีหลังจากแบ่งแยกพระตะบองศรีสปนเสียมเรียบปริตกรันตันกังกันลู เป็นมาเลเซีย แล้วก็เป็น เขมรหรือกัมพูชาปัจจุบันนะครับใช้วิธีสำหรับฝรั่งเศสใช้วิธีการรุกด้วยการสนับสนุนกลุ่มองค์กรเอกชนหรือ เอ็น จี โอ นักวิชาการออกมาเคลื่อนไหวในการโจมตีประเทศไทยส่วนอังกฤษ มีการสนับสนุนกลุ่มลักษณะเดียวกันนะ เอ็น จี โอ นะครับแล้วก็มีการสนับสนุนงบประมาณมาจากฝั่ง เอ็น จี โอ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวในกลุ่มของศาสนาหลักนี้เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองเมื่อก่อนนี้นะครับเขาหยุดเรื่องของการล่านิคมรุก ทางยุทธศาสตร์นะถอยทางยุทธศาสตร์แล้วก็รุกทางยุทธวิธี นะครับเพื่อที่จะเอาชนะเป้าหมายสูงสุด นะครับในการก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เกี่ยวพันยังกรุงเทพมหานครมีเป้าหมายสูงสุดเดียว นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนแต่ เป็นเรื่องของแหล่งพลังงานที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในบล็อกที่สาม นะครับซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้แหล่งพลังงานที่ว่าคือแหล่งน้ำมัน ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาลักษณะเดียวกันนะ ตามเขตชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาไทยกับเขมร เข้าไปฮะไทยกับมาเลเซีย ก็มีปัญหาแหล่งพลังงานคือท่อก๊าซไทยมาเลเซีย นะครับพอมาเลเซียเสียผลประโยชน์ได้ประโยชน์น้อยก็มีการก่อการร้ายเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าพอมีการวางข้อตกลง เรื่องท่อก๊าซไทยมาเลเซียปุ๊บตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีการก่อการร้ายเรื่องท่อก๊าซมาเลเซียอีกเลย ถึงแม้มันจะอยู่ในป่าก็ตาม ไม่มีใครไปเฝ้าก็ไม่มีการก่อการร้ายอีกเลยเพราะถ้ามีการก่อการร้ายเกิดขึ้นทั้งไทยและมาเลเซียเสียผลประโยชน์ ตอนนี้เกมที่เดินกันอยู่ตอนนี้เรื่องของจะนะ นะครับหลักที่สำคัญของมันก็คือแหล่งพลังงานในบล็อกที่สามนะครับถ้าวัดจากเส้นศูนย์สูตรตั้งแต่สงขลาเป็นต้นไป นะครับจนเป็นที่มาของการก่อการร้ายในประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยอ้างเรื่องของศาสนาเป็นเครื่องมือสำคัญโดยมีต่างชาติต้องการแย่งชิงแหล่งพลังงานในประเทศไทย เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเกิดขึ้นในรัฐยะไข่ในปัจจุบันจนเป็นที่มาของการต่อสู้ของมุสลิมโรฮิงญาและชาวพุทธในพม่าจนเป็นที่มาของการล่าล้างเผ่าพันธุ์ในรัฐยะไข่เพราะต้องการแหล่งน้ำมันในรัฐยะไข่ของฝั่งตะวันตกนั่นเอง ปัจจุบันเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาขึ้นอีกครั้งเรื่องของจะนะ เป็นเรื่องของปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุต้นเหตุของมันคือแหล่งพลังงานถ้ารัฐบาลยังไม่เร่งแก้ไขปัญหาพลังงาน ทหารในกองทัพภาคที่สี่ก็ไม่มีปัญญาแก้เพราะต้นเหตุเนี่ยมันเป็นเรื่องของน้ำมันซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลแต่กับรัฐบาลต้องวาง นโยบายเรื่องของแหล่งพลังงานให้ชัดเจน นะครับในบล็อกที่สามเนี่ยจะขุดไม่ขุดจะยังไงเนี่ยจะให้ใครมาร่วมบ้างต้องวางนโยบายให้ชัดเอาให้จบปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงจะซาลงหลักๆปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือหนึ่งเรื่องของพลังงานสองสิ่งของผิดกฎหมายสามการค้ามนุษย์สามเรื่องเท่านั้นที่มีปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เหลือ เป็นตัวแปรตาม นะครับการก่อเหตุในกรุงเทพมหานครในการชุมนุมบุกทำเนียบรัฐบาลและมีการก่อเหตุในภาคใต้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน เป็นการบัญชาการเหตุการณ์จากนักการเมืองและพรรคการเมืองรวมทั้งกลุ่มกระบวนการก่อการร้าย ที่จากมาเลเซียและอินโดนีเซียและใช้วิธีการต่อต้านข่าวกรอง นะฮะโดยนักการทหารนะไม่ใช่โจรนะนักการทหารของทั้งสองประเทศเขาวางกลยุทธ์ในการต่อสู้เป็นนโยบายหลัก นะที่ผ่านมามีกลุ่มองค์กรรวมที่เรียกว่าเบอร์ซาตูที่แปลว่าเอกภาพบังเอิญมันฟลุกไปตรงกับพรรคการเมืองหนึ่งของประเทศมาเลเซียด้วย นั่นหมายความความว่าการที่พลเอกประยุทธ์ถอย ทางยุทธศาสตร์แล้วก็รุกทางยุทธวิธี นะครับถอยทางยุทธศาสตร์ก็ให้มีการทำนะฮะ เอฟ ที เอ ใหม่ทำการตรวจสอบผลกระทบของประชาชนรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพิ่มเติมเนี่ย สิ่งที่ตามมาเขาเรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์รุกทางยุทธวิธีก็ต้องไปสร้างความทำความเข้าใจนะครับกับประชาชนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพื่อสร้างชนะแต่ต้นเหตุของมัน คือเรื่องของแหล่งพลังงานในบล็อกที่สามซึ่งอยู่ในอ่าวไทยส่วนในบล็อกที่ห้าปัจจุบันนี้ซึ่งแหล่งน้ำมันเนี่ยมันจะมีหมู่เกาะสแปรลี่นะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ที่สหรัฐเข้าไปแย่งณปัจจุบันเนี่ยหางของมันก็หมู่เกาะที่สามในบล็อกที่สามในบล็อกที่สามก็มีหางออกมาเป็นบล็อกที่ห้าซึ่งไอ้บล็อกที่ห้าเนี่ย ฝรั่งเศสนะครับได้รับสัมปทานจากเขมรหรือกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับและก็อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าอ่าวไทยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนา คือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์ คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบัน คือไตรรงค์ที่คงอยู่ คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรัฐบันดาลสุขดับทุกข์เข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์สมบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยาสีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติประหึ่มร้องดังก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไว้สะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
ผดุงรัฐบันดาลสุขดับทุกข์เข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์สมบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยาสีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติประหึ่มร้องดังก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไว้สะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหาญกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
ผดุงรัฐบันดาลสุขดับทุกข์เข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์สมบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติประหึ่มร้องดังก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไว้สะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติประหึ่มร้องดังก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไว้สะบัดพลิ้วริ้วสามสีธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา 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 เสียงเพลงชาติประหึ่มร้องดังก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรว
วมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไฟสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติพรันร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์